พี่ยาจังหวะดีมากจังหวะดีมากมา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 ล่ะเสร็แล้วหมาหมาสวัสดีค่ะไปหลบกี่บ้างหมาเราไปหมาบอดี้บอดี้หลบเถื่อนไประวังระวัง

สวัสดีค่ะน้องนองน้องพิมมี่เท่าไหร่นะอายุสามขวบโอ้ยไไปเลยละครเรื่องนี้สามขวบยันยันอะไรไปไปรอพี่เจ็ดดนะดูดส่งให้ถึงบ้าน ไปออกมาเป็นเป็วรตรงชาติแล้เมื่อวานมันไม่ขนาดนี้นี้มันมีอะไรหัวใส่มาก็แบบมีเหมือนเขาต้องเีนนะให่มมคี่ต้งตังนี้เหรอทั้งทั้งูกบ้องทั้งขุดด้วย